สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพนายวีรพงษ์ รามางกูร อดีตรองนายกรัฐมนตรี เวลา 17:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดตรีทศเทพ เขตพระนคร พระราชทานเพลิงศพนายวีรพงษ์ รามางกูร อดีตรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 สิริอายุ 78 ปีนายวีรพงษ์เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2486 เป็นบุตรของร้อยตำรวจตรีประดิษฐ์กับนางบุญศรีรามางกูร ในวัยเด็กศึกษาที่จังหวัดนครพนม ก่อนย้ายตามบิดาเข้ากรุงเทพมหานคร เข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรีอยุธยา และโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย จากนั้นศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแผนกวิทยาศาสตร์ และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษารัฐศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง เป็นคนแรกของคณะรัฐศาสตร์ ต่อมาเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นได้รับทุนมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกทางเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เมื่อสำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาแล้วได้โอนย้ายไปเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์นอกจากนี้นายวีรพงษ์เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในหลายรัฐบาล เช่นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจในรัฐบาลของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของพลเอกชาติชายจุลวรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของนายอานันท์ปันยารชุน และรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ โดยนายวีรพงษ์ได้มีโอกาสวางนโยบายด้านเศรษฐกิจและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่นโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก ซึ่งภายหลังได้ต่อยอดเป็นโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก การเปลี่ยนระบบภาษีการค้าเป็นระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม การปฏิรูปตลาดทุน การตราพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ พุทธศักราช 2535 และพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด พุทธศักราช 2535